ผมไม่เคยบอกใครเลยนะรู้ปะ ว่ากาแฟเนี่ยมาจากฟาร์มชื่อดังที่ติดรางวัลมาแล้วนักต่อนนักนะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแจกสูตรดริปกาแฟแม่จันใต้ของเรานะครับจากจังหวัดเชียงรายนะ เรามีกาแฟด้วยกัน สอง ตัวนะครับถุงสีเนี่ยจะเป็น anaerobic wash process นะครับ ส่วนตัวเนี้จะเป็น anaerobic natural process เนาะก็จะมีรสชาติที่ต่างกันนะ เราเริ่มที่ตัว anaerobic wash ก่อนตัวเนี้ยก็จะมีความเลมอน tropical fruit grapefruit แล้วก็มีความ floral tea นะ มี floral บางๆ ส่วนตัว anaerobic natural เนี่ยตัวเนี้ยจะมีความบลูเบอรี่พรุน cacao nib นะครับผมเดี๋ยวมาดริปกันพร้อมๆกันไปเลย ที่ผมเลือกใช้ก็คือจะเป็น dripper ของโอริกามินะครับเพราะว่าตัวโอริกามิเนี่ย dripper ตัวเนี้ยเป็นเซรามิกส่วนตัวเนี้ยจะเป็นพลาสติกนะตัวเซรามิกเนี่ยมันก็จะเอาไว้ดึงรสชาติให้มันกลมขึ้น ผมก็จะมาใช้กับตัว anaerobic wash ส่วนตัวที่เป็นพลาสติกเนี่ยรสชาติมันจะค่อนข้าง clarity ค่อนข้าง clean ใสผมก็จะมาใช้กับตัว anaerobic natural เพื่อให้รสชาติมันสว่างขึ้น เริ่มกันเลย น้ำร้อนเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง องศา จะบดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ไมครอนนะครับหรือประมาณน้ำตาลทรายขาวนะ ส่วน ratio ที่เราจะใช้วันนี้กับทั้ง สอง ตัวก็คือ หนึ่ง ต่อ สิบห้า นะ เราใช้กาแฟทั้งหมด สิบหก กรัม แล้วก็น้ำอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ เราจะ blooming อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กรัมนะครับ เป็นเส้นเล็กๆ แล้ววนให้ทั่วไวๆนะครับผม จากนั้นเราจะรอผ่านไปประมาณ สี่สิบ วิจะมา drip pour สองต่อ เราจะเพิ่มจาก สามสิบห้า ไปถึง หนึ่งร้อย นะครับ จาก สามสิบห้า ไป หนึ่งร้อย เลยนะ วนช้าๆ แล้วพอน้ำเริ่มเปิดเนี่ยเราก็เร่ง speed นิดนึง สร้าง turbulence ให้กับมันนะครับ ต่อไป stage สอง เราจะค่อยๆเทเบาๆ ช้าๆ เส้นหนาๆ นะครับ ดึงความหวานของมันในช่วง stage นี้นะครับผมตัวสุดท้ายนะครับ เราจะเทจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ไป สองร้อยสี่สิบ เริ่มที่เส้นเล็กๆ เบาๆ นะ แล้วพอน้ำเริ่มเอ่อเนี่ย เราก็จะค่อยเทให้มันเร็วขึ้นนะครับ เราก็จะแช่ตรงกลางอีกนิดนึง ให้จบประมาณอยู่ที่สองนาทีครึ่ง บวกลบไม่เกิน สิบห้า วินะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าไหลเร็วไปก็บดให้มันละเอียดขึ้น ส่วนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไหลแบบช้าไปก็บดให้มันหยาบลง ชิมกันดีกว่าลุย แก้วชิมของเราเนี่ยจะใช้ตัวนี้นะ เป็นจากแบรนด์โอริกามิเขาเรียกว่า Asymmetry Cup คือแก้วสองฝั่งจะไม่เหมือนกัน ฝั่งหนึ่งบางฝั่งหนึ่งหนาทำให้รสชาติเวลา sip เนี่ยต่างกัน ฝั่งบางได้ความเปรี้ยว ฝั่งหนาเนี่ยก็จะได้ความหวานและ body ที่เพิ่มขึ้นเนาะ มาเริ่มชิมตัว wash กันเลยดีกว่านะครับ anaerobic wash นะ ตัวนี้ค่อนข้าง bright acidity นะครับ แล้วก็หลังจากกินเข้าไปเนี่ยมันก็มีความหวานทิ้งท้ายนะ ก็จะเป็นแบบความหวานที่ support ความเปรี้ยวนะ คืออยากจะบอกว่ากาแฟที่ดีเนี่ยมันต้องมีความหวาน support ความเปรี้ยวก็จะดีนะ ถ้าเกิดเปรี้ยวมากเกินไปเนี่ยมันก็จะ sharp เกินไปตีได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะ under หรือเปล่า ก็ต้องไปดูอีกทีนะ ต่อไปตัว natural ตัว natural นี่มีความแน่นมาก แล้วก็มีความ ferment ค่อนข้างสูงนะ ได้เป็นแบบคล้ายๆม่วงๆสำหรับใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านเนี่ยผมแนะนำเป็นตัว Anaerobic Natural นะครับอืมความหวานค่อนข้างดีนะ แล้วก็หวานค่อนข้างสูงตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ลองดูกันได้เผื่อใครสนใจตัวไหน จะแนะนำก็คือสำหรับใครที่ชอบรสชาติที่มันรู้สึกว่ามันแบบ clean ใสสว่างหน่อย แต่มันก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้น มันจะมีความหวานแล้วก็มี body ที่ดีเนี่ยจะแนะนำเป็นตัว Anaerobic Wash ของแม่จันใต้นะ แต่ใครที่ชอบความหนักแน่นความ ferment หน่อย คล้ายกับแบบรุ่นบลูเบอรี่เป็นโทนม่วงๆผลไม้ม่วงๆเนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เป็น Anaerobic Natural นะครับ ก็อย่าลืมไปตามกันนะ เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะจ๊ะ